ได้ สวย
重要的从来不是为何而战，而是为谁而战。
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับ และก็มีอัปเดตใหม่มานะครับ ตัวละครใหม่เข้ามานะ SSR คือวัวอสรพิษมรกตนะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มนะครับ นานๆทีผมเล่นนะครับ ตอนนี้คือไม่ได้เล่นมาประมาณ2 เดือนนะครับ แต่ว่าทุกๆเดือนน่ะคือจะเข้าไปรับของนะครับ มันจะได้ตั๋วประมาณ60 กว่าใบนะครับ ผมก็เลยเข้าไปรับ ตอนนี้ก็เลยมีประมาณ170 ใบ ก็น่าจะมีโอกาสได้อยู่มั้ง เกมอัพอะไรมาบ้างอะ ผมไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นเลย เพิ่งจะเข้ามาเล่น 3-4 วันเนี่ยครับ เท่อยู่นะตัว ไม่รู้170 ใบจะพอไหมนะครับ สุ่ม SP อ่ะ โอ้โห โคตรยาก ได้มาตัวเดียว แต่สุ่ม SSR น่าจะมีโอกาสได้นะครับ อย่างน้อยก็ขอสักตัวก็ยังดี เดี๋ยวเริ่มจากตู้อะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวอะไร แต่ว่ามันมีตัวเลยลองสุ่มดู ได้สีทองด้วย ไม่รู้ว่ามันการันตีหรือเปล่านะครับโอเค ได้เซียววูนะครับรอบนี้ได้2นะครับ ไม่รู้ว่าการันตีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองซูมอีกรอบหนึ่งครับ เผื่อมันจะไม่ใช่การันตี แต่ผมไม่คิดว่ามันจะการันตีหรอก แต่มันก็ได้ตัวที่เราไม่ได้ใช้อะโอเค เราไปตู้หลักกันดีกว่า ถ้าไม่ได้ทองผมจะข้ามเลยนะครับ สองทองแล้วนะครับ มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ได้ทองให้2ตัวนะครับ ไม่มีวี่แววเลยนะครับว่าวัวอสรพิษมรกตแม่งจะมา ยังไม่หมดครับ ยังมีโอกาสอยู่ โอเค ทองตัวที่3โอเค ตัวที่4ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ
涌动吧！
喷发吧，我就是火焰的化身。
ตัวที่5ป่ะ น่าจะ5นะ โฮเลน่า
一笑倾城，再笑倾国。
เป็นตัวที่ผมอยากได้มานานแล้ว ไม่มีโอกาสได้สักที แต่ก็ได้มาแล้ว สายควบคุมนะครับ โอเค หมดแล้วนะครับ แต่ยังมีเพชรอยู่นะครับ เราสามารถใช้เพชรซื้อได้ มันมีพวกแพ็กเกจอะ ที่ใช้เพชรซื้อ มันจะถูกกว่าไปซื้อตั๋วโดยตรง ในแพ็กเกจพวกเนี้ย ซื้อถือว่าคุ้มมากนะ ตัว1ใบอะมัน188ใช่ปะ แต่พวกแพ็กเกจอะอย่างซื้อ10ใบอย่างเงี้ยมันควร1,800ใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันแค่1,000เดียว มันจะคุ้มกว่านะครับ โอเคอันนี้ผมซื้อหมดแล้วนะครับ ต่อไปมันยังมีร้าน เฉพาะไอ้ของผู้เล่นที่เพิ่งกลับมา มันจะเป็นเหรียญเนี้ย เอาไปแลกได้นะครับ แล้วคือได้เยอะมาก เนี่ยครับใช้190เหรียญ แลกได้ แล้วผมแลกมาได้99ใบ มันเกินนะครับผมแลกได้เกิน100ใบเลย ผมได้มา133ใบ โคตรคุ้ม แต่จริงผมอยากได้เงินนะเพราะตอนนี้คือเงินนะไม่มีใช้ เงินนี่คือขาดมากอะตอนเนี้ย จะอัพอะไรก็คือลำบากมาก ผมแลกมาได้ทั้งหมด170ใบนะ โคตรเยอะ จริงๆไม่คิดว่าจะเกิน100ด้วย ก็320พอดีอะ เดี๋ยวเว้ย ต้องได้อะไรสักตัว โอเคได้ สวย
重要的从来不是为何而战，而是为谁而战。
โคตรเท่ เท่ชิบหาย ตัวแรก การันตีหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าการันตีหรือเปล่านะครับ การันตีโอเคการันตี300เราสุ่มไปประมาณ180มั้ง น่าจะ180นะ ได้มาตัวเดียว โอเคเหลือ150ใบ น่าจะได้อีกสักตัวแหละ เอาตามจริงอะ ผมได้ตัวเดียวผมควรเลิกแล้ว ผมไม่ควรสุ่มต่อแล้ว เพราะว่าผมเก็บตัวไว้สุ่มรอบหน้าดีกว่า ตัวอื่นอะ แต่ก็พอผมมาดูของ กล่องสุดท้ายแล้ว โอ้โหแม่ง ของดีมาก ไหนๆก็ไหนๆแล้ว คือนานๆทีเราก็มาเล่นอะแล้วก็สุ่ม ไปให้มันสุดๆเลยแล้วกัน ปกติเก็บได้ประมาณ150ใบ ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้ครับ โอ้ยทอง2อันวะ สวย ตัวที่2มาแล้ว มันเป็น SR ไง มันเป็น SSR มันเลยง่าย ลองเป็น SP ดิ โอ้โห แม่งกว่าจะออกแต่ละตัว โอเค ตัวที่3มา ไม่คิดว่าจะได้ เกินความคาดหมายมาก ได้ตั้ง3ตัว แต่มันยังไม่จบครับ เรายังได้มาอีก3ชิ้น แต่พอผมเห็นแล้วปุ๊บ มันมีไอ ตัวอีกแบบหนึ่งอะที่เราเคยสุ่มไป2รอบแรก
重要的从来不是。
ผมก็เลยตัดสินใจแลก ตัวไปสุ่มดีกว่า เพิ่มพลังน่าจะโอเคกว่า บางทีได้ตัวมามันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการไง มันเป็นตัวที่เราไม่เล่นอะ ได้มามันก็ไร้ประโยชน์อะ เท่เอาเรื่อง เป็นตัวที่เท่มากเนี่ย ตอนแรกเห็นทูตสวรรค์แม่งปีกอย่างสวยอะ มาเจอตัวนี้เนี่ยโห เท่ชิบหาย แล้วก็กล่อง ไอ้ที่มันเป็นดาวของวัวอสรพิษนะครับ มันได้ตัวด้วยนะ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย มันจำกัดเวลานะครับ ดังนั้นเราต้องรีบสุ่ม ผมเลยตัดสินใจ แต่เดี๋ยวค่อยก่อน มาสุ่มตู้นี้ก่อน 80 รอบนะ โอเค ไม่การันตีนะ ตอนแรกนึกว่าการันตี แต่ไม่การันตีนะ รู้สึกเหมือนจะเป็น ต้องเป็นตัวดาวแดงนะ 1ดาวแดงก่อนอะ ถึงมันจะใช้ได้ ถ้ายังไม่1ดาวแดงมันจะใช้ไม่ได้ หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ โอเค หมดละ แล้วก็ไอตัวที่ได้มาฟรีนะ ผมเอามาสุ่มตู้นี้ มันเป็นตู้ถาวรด้วย น่าจะดีกว่าสุ่มตู้นู้น เพราะว่าตู้นู้นมันตันละ สุ่มไปก็ ไม่ได้อะไร โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ตัวเราก็ได้มาแล้ว ถือว่าบรรลุเป้าหมาย จะเล่นไม่เล่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ตัวก็เท่ดี แต่ก็สู้ทูตสวรรค์ผมไม่ได้ แม่งโหดจริง ทูตสวรรค์ แต่ก็มันตัวเก่าแล้วอะ สู้ตัวใหม่ๆไม่ได้หรอก